สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ทุกทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ติดตามยอดวิวลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ กับ สิบสอง คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านมา สาม วัน ข้อมูลสถิติ ช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ก็มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน คน มียอดจำนวนการเข้าชมเพิ่มขึ้น สองแสนหกหมื่น ครั้ง ภายในระยะเวลา สาม วัน รายละเอียดเรื่องราว สิบสอง คลิปนี้จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก มิกกี้โดนแล้ว แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ สามพัน ไลค์ คลิปต่อมา ถึงบ้านย่า น้ำมนต์ตัวป่วน แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันแปดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ลุงพลชวนย่ากิน เค เอฟ ซี แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ ห้าพัน ไลค์ คลิปต่อมา ย่าพาทำอะไร แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันเจ็ดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา จะถึงนาตอนไหน แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ สามพัน ไลค์ คลิปต่อมา น้ำมนต์แนะนำพี่โอมเบื้องหลัง แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้า ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันหกร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ตามหาพ่อ แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว สองหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ ห้าพันหกร้อย ไลค์ คลิปต่อมา แมงโมป้ากับลุง แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สองพันสามร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ไปผิดทาง แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่ ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันหนึ่งร้อย ไลค์ คลิปต่อมา หลงป่าเจออะไรบ้าง แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ สามพันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมา น้ำมนต์พูดคำนี้กึ้งกันหมด แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว สองหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันสามร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ชมอย่างมีสติ ท้ายคลิป แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สองพันเจ็ดร้อย ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube กันครับ ช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ จำนวนผู้ติดตาม สามแสนห้าหมื่นหกพัน คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด สี่สิบหก ล้านครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย ครั้ง คลิปวิดีโอทั้งหมดขณะนี้มีจำนวน แปดร้อยหกสิบเอ็ด คลิป ช่วงนี้ ช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่อัพโหลดคลิปขึ้นเยอะเลยนะครับ สำหรับเรื่องราวของลุงพลและป้าแตนพร้อมครอบครัว ป้าแตนได้ดำเนินการทำคลิป เพื่อนำเสนอเรื่องราวต่างๆให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้รับชม อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ช่วงนี้ ทำให้ ยอดวิวแต่ละคลิปอยู่ในระดับที่สูงมาก ส่วนใหญ่จะเป็นระดับหลักหมื่นขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับ ก็แสดงว่าเพื่อน เอฟ ซี และผู้เข้าชมทุกท่าน ยังให้ความสนใจและชื่นชอบในเรื่องราวของลุงพลและป้าแตน สำหรับข้อมูลสถิติ วันนี้ ข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าจำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ เพิ่มจากเดิม สามแสนห้าหมื่นห้าพัน คน เพิ่มเป็น สามแสนห้าหมื่นหกพัน คน ใน สาม วันเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน คนนะครับสำหรับผู้ติดตาม ส่วนผู้เข้าชมทั้งหมดนั้น จากเดิม สี่สิบห้าล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น ครั้ง และในวันที่ สิบห้า นี้ เพิ่มเป็น สี่สิบหก ล้านครั้ง ซึ่งมีผู้เข้าชมเพิ่มขึ้น สองแสนหกหมื่น ครั้งเลยทีเดียวครับ ในช่วง สาม วันที่ผ่านมา ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง สำหรับกำลังใจจากเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมทุกท่าน ที่เป็นกำลังใจให้ ลุงกับป้า ครับไม่ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป สำหรับการติดตามข้อมูลสถิติช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ก็จะเห็นได้ว่าความนิยมของลุงพลป้าแตนยังไม่เสื่อมคลาย ก็คงจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆสำหรับเพื่อน เอฟ ซี และผู้เข้าชมที่คอยติดตามและให้กำลังใจ ในการทำยูทูบเบอร์ของป้าแตน ลุงพล ในส่วนนี้ก็จะเป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งเราก็สามารถช่วยเหลือยูทูบเบอร์ ไม่เฉพาะช่องของลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ เพื่อน เอฟ ซี ที่ติดตามช่องอื่นๆ ก็สามารถให้กำลังใจกับช่องนั้น ด้วยการชมโฆษณาให้จบ เพื่อเป็นการสนับสนุน ส่งเสริมให้รายได้ของแต่ละช่องเพิ่มขึ้น ก็ถือเป็นการให้สำหรับยูทูบเบอร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปเรื่องราวต่างๆ เพื่อจะมานำเสนอต่อเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ